โอ้มาก็มาสิล่ะ
ได้ไปละ
เรื่องเห็ดเนี่ยไว้ทุกคนค่ะ นี่แหละที่เราใฝ่ฝัน ขานี่ค่ะทุกคนก้อยเห็ดผึ้งขมค่ะ ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋า ตอนนี้ โมอยู่ป่าเห็ดค่ะ <laughs> เจอแล้วเห็ดเยอะแยะเลยแต่เป็นเห็ดถอผู้เฒ่านะคะ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขมอุ้ยพี่ยองใบไม้มันปกอยู่เปิดดูดีๆเด้อ โอ้ โอ้โหโหโห นู่นนู่นนู่น
เอาไปมาต้มจะเจอกัน
เดอะแก๊งอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้โหใต้ใบไม้อะปกเปิดดูเด้อ ว้าว ได้เก็บพึ่งได้เก็บเห็ดที่เมืองไทยก่อนไปสวิต เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ดอกซ้อนดอกเลยเนี่ย เอาแล้วง่ายตรงไหนเนี่ย
ตรงนู้นมีปลาหมอน
ไหน
ตรงแปลงใหญ่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวลงไปดูกันนะ
แรงทีนี้เราโหต้องเดินตามนี้ก็เก็บไปเถอะ โอ้ยกลัวนะมันแข็งหมด
เห็นยัง
รับเป็น
เป็นเพลงเลย นู่นนู่นนู่นมันมุดอยู่นู่นหนึ่งคนนะคะ <laughs> ตาแหก ตาหูแหก เห็ดผึ้งขมราชบุรีค่ะ ออกแล้วนะคะออกแล้วนะคะ มาช้าแต่มาชัวร์ค่ะ นี่
เลยนะม่วงแป๊ดเลยอะ
ถ้าม่วงๆอ่ะตุมๆมันจะแข็ง
อันนี้อันนี้มันก็ไม่แก่หรอก
ไม่แก่ไม่แก่ใช้ได้
นี่กินได้มันเป็นสีอย่างนี้แหละ
อันนี้ประมาณอายุประมาณสี่สิบนะคะ เนาะ นี่นะคะสิบห้าสิบหกนะคะ
ไม่รู้จะเดินหาอะไรอ่ะ เดินไปเยอะแยะเดินหาอะไรมันมุงใบไม้อ่ะเชื่อเชื่อไหม
โอ้โหเยอะเยอะดอกย้อยใหญ่อ่ะ
พายเข้าไปให้พวกดูเข้าไป
ว้าว
เออนะเนี่ยได้แน่ไม่ต้องกลัวหรอกหนูบอกว่าถ้าได้ถ้ามีนะหนูถึงจะโทร ไอ้ดอกไม่มากันแล้วมั้งกูจะไปตากระถินแล้วบอกหลานอยู่บ้านนะไม่ต้องไปแล้ว
โอ้โหมาก็มาสิล่ะ
ได้ไปละ
เรื่องเห็ดเนี่ยไว้ใจมด นะ เรื่องเห็ดไว้ใจฉันนี่นะมาเป็นกระจุกเลย
เยอะอีกเยอะแยะ
โอ้หน้าใต้ใบไม้เต็มเลยพี่ยองของมุดนะนะข้างล่างอย่างเงี้ยมอน
อ่ะ
มาอีก
มันสีเดียวก็ยูคาไง
มาอีกนะแหม <laughs> มีมีอุ้ยมีการเขาเลือกเว้ย หนูอยากเอาที่หนูชอบ เห็ดม่วงขึ้นเยอะเวลามันขึ้นทีเนี่ยโอ้โหในหนามเยอะแยะเลย แล้วใครจะมุดเข้าไปหาเธอล่ะคะคุณหญิง ทอสังขารไปออกอยู่ในหนาม อืม เก็บไม่ได้
ร้อน เนี่ยตรงนี้
เก็บแล้วเดี๋ยวไม่ได้ทริป
เลือกเอาที่พอใจ เยอะแยะไป
ไม่สวยไม่เอาใช่ไหม
มันดินมันไม่แห้งมันไม่ออก
ใช่เนี่ยที่มันออกเนี่ยเพราะว่าฝนตกแล้วก็ทิ้งช่วงเนี่ย
เออมันเลยออก มีน้ำมันแค่น้ำ
เลาะมาดูหลายรอบแล้ว ไม่ได้ไม่ออกสักที นี่ค่ะ นางแอบอยู่ใต้นี้ อืม โอ้ดอกนี้สวย เดอะแก๊งนะมุดกันเพลินเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็เจออีกตรงนี้ ขมเป็นยา แตะลิ้นดิ ลองแตะลิ้นดู <laughs> นอนนอนนอนแอบค่ะนอนแอบ นอนแอบอยู่ตรงนี้นะ นี่ ขาอ้วนขาอวบ นี่ค่ะ มันกลัวไม่ได้ไปมันมารออยู่ข้างถนนเลย ดู เปิดเปิด นี่เขามาไม่ทันเขา แดงไปแล้ว นี่ค่ะ มอน เงียบเลยเว้ย จะเอามันเป็นนางแบบสักหน่อยไปละ นางแบบเก็บเห็ด นี่ โอ้โหดอกอย่างกับผึ้งหวาน ใหญ่จริง มีคนเขาเห็นแล้วว่าเราเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้นะ พรุ่งนี้คงจะ ไม่หลงเหลือนะ โอ้โห ขานางงาม แล้วเขาร้องอะไรกันนะคะ เขาร้องอะไรกัน โอ้ย ตุมๆ โอ้โห ที่มันบานที่มันแก่เนี่ยเนาะมอนเนาะ เยอะอะ
มากองตับเลยเหรอ
เนี่ยครึ่งก้าไปแล้ว ครึ่งก้าไปแล้ว
นี่ขนาดเลือกๆนะ
เออนี่ขนาดเลือกๆนะ ไม่ใหญ่เราไม่เอานะ
เพื่อนฝูงรักทุกคนแต่ไม่อยากใครด้วย
ทุกคนถามมาช้าไปดูดิ มันบานอะ เนี่ย มันแอะมันนิ่มแล้ว
หนูเห็นคนเขาเก็บหมดเลยนะ
ใช่
คนที่เขาไปกินนะไอ้เก็บหมดแหละ
มันกินได้นะ
กินได้มันไม่เละหรอก
แต่ทีนี้
เราไม่เอาเอง
เราไม่เอา <laughs> ไม่สวยเราไม่เอานะคะ เราต้อง เลือกแบบที่สวยๆเหมือนหน้าตาเรา <laughs> มอน เราต้องกินแบบที่สวยๆเหมือนหน้าตาเรา เป็นเปงเลยค่ะ
เก็บไปเถอะจ้ะ เลือกแค่
เอาเลยค่ะ
ลูกเก็บกันไหวหรือ
ถ้าเห็ดโคนมอนบอกกูไม่ไปตามพวกมึงหรอก
เออ เอามุ้งมากางแม่มอยู่เนี่ยแหละ
<laughs> ฮะ มอน ถ้าเป็นเห็ดโคนกูไม่ไปตามหรอก มอนขุดก่อน
กูไม่กลัวด้วย
นะโอ้โหนี่ค่ะ นี่มันต้องแบบไหน นี่ค่ะ
ยองใส่ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เหยียบหมดแล้ว
เยียบ ย่องย่อง เบิงเบิงเบาย่องเบา
ของ
ต้องแบบนี้ถึงจะอร่อย
ต้มเลย
มาน้ำมอนก็ข้ามไปดอกมะลิ
เออเออเอาเถอะเอาที่เห็นนะ
<laughs> เพราะมันเยอะมากนะ
เอาที่เห็นเยอะแยะ
เยอะจะเลือกได้ มาดูหลายวันแล้วมอน จะจะจะมันมีลางสังหรณ์ไง เพราะมันร้อนละอุอ่ะ
เพราะว่าหนูเห็นเห็ดโคนมันคือไอ้จ้อมันไปบอก เรื่องโม่ก็ไอตัวกระตุกก็แม่ตุกกระตุกไม่ได้ก็เลยไม่ได้โม่หรอกไปหาต้นใหญ่มาให้มันกิน ก็เลยชวนล่านมาว่าเออมาดูเห็ดก่อนแป๊บนึง
ที่ไหนได้
เออมาแวะดูก็ต้องเคยได้เห็ดโคนนะหนูก็เลยมาแวะดูว่าเออเห็ด ราคาไม่ดีไม่ว่าไม่มีจะเก็บนี่ แย่งกันที่ขายอยู่
<laughs> คนรับซื้อเยอะ
โอ้ตอนนี้นะวิ่งกันไม่สนใจเนี่ย โอ้ถ้าไม่มีขาประจำอยู่ไม่ได้หรอก
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวโมให้ดูเลย ดูขนาดนะคะ
เขาเรียกคนคนเอา
แน่ใจว่าเห็ดผึ้งขมนะ ดูมันใหญ่มาก แต่ไม่เอานะคะมันบานอะเนี่ย บานโพดบานโพมันนิ่มแล้วเอาไว้ทำเชื้อเนาะ เราเอาแต่ตุมๆนะคะ
แค่กี่ดอกอะสามสี่ดอก ไม่ได้เห็นกันน้ำ ทำไม อุ้ยไม่น่ากระตุกกระเดก เพลงไม่แบกไหวแล้ว
เยอะแยะ
โอ้ยเหรอ โอ้เนี่ยถ้าส้มมันนั่งดีๆนะ
บอกให้เอาตะเข่งลูกใหญ่มา
เห็นเห็น
ฮะหมอน กลับไปเอาเข่งพุทราไป บ้านอยู่ใกล้แค่นี้นึง
โอ้ยเห็น
นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละที่เราใฝ่ฝัน ขาอ้วนเหมือนขาคนเก็บเลย นี่ ยอมคานสิค่ะ หัวเข่าลอกหมดละนี่จ้ะทุกคน อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ดูขา ดูดิ หัวหลุดหมด โอ้ โอ้ หัวหลุด
เนี่ยนะปกติที่มันออกหนาๆนะพักเดียวเนี่ยตะกร้านี่ไม่พอ เออเจ็บมากไม่เจ็บมากนะเยอะแยะ ชุดไหนวะที่เองมาเก็บเอาสาว โอ้ยมาทีรอบก็ได้เยอะแยะไปหมด เก็บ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 เจยบอกเก็บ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 ไปไหนเยอะแยะ เก็บแล้วมันก็เพลินนะ เปิดบอกป้าจะเก็บไปไหน ลามาอยู่ตัดบนค่ะ ไปลวกหมดลวกใส่พริกไว้นะ แดง เมื่อกี้มันกิ้งเข้ามา
<laughs> เลือกได้บอกช่างมันเถอะมันนะ อืม
โอ้ยที่อยู่ในตะกร้านี่ก็กินไม่ไหวแล้วมั้ง
เลือกเอา
มันจะแก่ทีนะหัวบอก
อืมหนาม มันอยู่ใต้พุ่มหนามอีกนะดอกสวยๆเนี่ย หน้า อืม
ยาวไปไหน
มันมีอีกล็อกนึงข้างล่างนู้นนะดงใหญ่พี่ยอง นี่ค่ะทุกคน เยอะมากเลย จะเลือกเอานะคะ ไม่เอาหมดเนาะ เลือกเอาแต่ ดอกงาม นี่ค่ะทุกคนค่ะ โมมาแป๊บเดียว เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อค่ะ งาม แต่ขาเรียว นี่นี่นี่คนตาไม่ดีนะคะ ได้เยอะกว่าคนตาดีอีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอเค
โอ้มันจับได้เขาไปตั้งเราเริ่มมีทาง
นี่แบ่งไปแต่ต้องจ่ายตังค์
ไม่จ่าย โอ้ยคนเก็บไม่จ่ายคนเก็บคนเก็บโอ้
ดูดอกดอกสลิด โอ้ช่อใหญ่ใหญ่วะ สวยดีจังเลยอะ
นี่หนูเก็บมาหนูให้หนูฟันไงให้เตยมันเก็บ
โอ้โห
ดอก เนี่ยเห็นไหมพอแช่แล้วมัน
แหมไม่ให้ฟรีให้ให้ขาย
โอ้ยเขาเป็นคนเก็บ
นี่ป้า
หนูไม่ได้ หนูสับลงมา
สวยสวย แต่เราต้องไปออกกำลังกายสั่นเขื่อนอีกซะละมั้งกูว่า
สวยนะ ใส่ข้าวคั่วเหรอ
นี่ค่ะ
เออ
มันต้องดอกอย่างนี้นะ
ทำก้อย เนี่ยชุดก่อนเนี่ยหนูมาเก็บแบบนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เนี่ยนะ เนี่ยนะ มันต้องอย่างนี้นะ
บานๆเนี่ยหนูไม่เอาเลยหนูไม่ดูแล้วหนูเดินเก็บแต่ที่
นี่นี่วันนี้เลือกเอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าเก็บหมดนะที่แก่ๆนะ
เยอะแยะ
โอ้ ไม่รู้เอาไปไว้ไหน ไม่หวาดไม่ไหว นี่ค่ะทุกคน ก้อยเห็ดผึ้งขมค่ะ ยั่วๆไหมล่ะคะทุกคน มาจ้ามากินกับโมคนละคำสองคำนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขมนะคะ ที่โมทำเสร็จแล้วนะ โมต้มน้ำทิ้งสองน้ำนะคะ มันยังมีความขมนิดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวโมจะพาทุกคนมาชิมค่ะ มันจะออกขมปะแลมปะแลมนะ ขมไม่มากนะคะ อืม ขมนิดๆติดปลายลิ้นนะคะ แต่มันกรุบอะ มันกรึบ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  อร่อยค่ะ ก้อยค่ะ ก้อย อืม แซ่บ อยากกินแกงขึ้นมาเลย <laughs> หมูเพิ่งทำเสร็จมาหมาดเลยนะคะ ดูเหงื่อ อืม อร่อยค่ะ